อุจจาระแบนเท่ากับโรคร้าย
หลายๆคนมีความกังวลนะคะ เพราะว่าได้ยินคำโฆษณาว่าแบบอุจจาระลำเล็กลงต้องไปหามะเร็งลำไส้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมีสาเหตุอย่างอื่นที่ทำให้อุจจาระลีบแบนนะ การที่มีก้อนหรือมีอะไรไปขวางลำไส้นะคะทำให้รูลำไส้มันแคบลง เราเลยมีลักษณะอุจจาระลีบแบนค่ะ แต่สิ่งอย่างอื่นที่ทำให้อุจจาระลีบแบนก็อย่างเช่น คนที่มีปัญหาเรื่องของลำไส้แปรปรวนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องลำไส้บีบตัวไม่ปกตินะคะ อันนี้ก็จะทำให้ลำไส้ลีบแบนได้ นอกจากนั้นในคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกกินผักน้อย กลุ่มนี้ก็ทำให้มีปัญหาอุจจาระลีบแบนได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคืออาจจะค่อยๆใส่ผักผลไม้ไปบ้างนะคะ โดยเฉพาะในคนที่ไม่เคยกินผักผลไม้เลย ถ้ากินแล้วดีขึ้น อันนั้นไม่น่ากังวลค่ะ แต่ถ้าปรับเปลี่ยนการกินแล้วก็ยังเป็นอยู่นะคะ เป็นต่อเนื่องเป็นอาทิตย์นะคะ มีลักษณะการถ่ายเป็นเลือดปนออกมาด้วย หรือว่าถ่ายเป็นสีดำนะคะ มีปวดท้องนะ หรือในบางคนที่มีประวัติมะเร็งลำไส้ในครอบครัว สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรจะต้องระวังและต้องหาสาเหตุเพิ่มเติมก่อนนั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดใจกดแชร์และกดติดตามหมอเนย์ด้วยนะคะ